ยากเหลือเกิน
เพราะว่าข้าวยังไม่สุกครับผม
อ๋อ จ้าจ้าเข้าใจ
กรรมการนั้นกางแขนแล้ว
เอา
โอ้ โอ้โอ้ มาแล้ว
มาแล้วจะอภิมาวังเวียงจากสปป.ลาวมาน้ำกระจุยกระจายแบบนี้ในนามของแชมป์เทศบาลนครรังสิตในนามสิงห์รังสิตสิงห์รังสิตบอกว่ากลัวเที่ยวอภิมาชนะไว้อภิมาจากวังเวียงมันจะชนะเที่ยวนี้สิงห์รังสิตตีอัดตีบี้ตีกระยี่มาจะตามทันหรือไม่ทัน
อภิมาวังเวียงอย่างที่บอกครับว่าอย่าไว้ใจครับอย่าไว้ใจครับสิงห์รังสิตสิงห์รังสิตอย่าไว้ใจครับเพราะไอ้ลำนี้ไม่ธรรมดาครับฝีพายเรือผีแล้วมาน่าดูแล้วครับสำหรับเรือจากสปป.ลาวเรือจากสปป.ลาวอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาเอาแล้วโว้ยสิงห์รังสิตสิงห์รังสิตทำยังไงพอตอนนี้สปป.ลาวอภิมาวังเวียงและจะกอดคอและกอดคอสิงห์รังสิตสิงห์รังสิตสิงห์รังสิตติดกูกับกูกับแล้วดูอภิมาวังเวียงกอดคอแล้วกอดคอแล้วกอดคอแล้วเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยช่วยให้กำลังใจสิงห์รังสิตด้วย
กอดได้แต่จะแซงได้หรือไม่กอดได้จะแซงได้หรือไม่เทศบาลนครรังสิตโดยสิงห์รังสิตเริ่มจะเคาะรังสิตจะไปไหมแซงหรือรังสิตอภิมารังสิต
มา
รังสิต
พี่มา
รังสิต
พี่มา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 
รังสิต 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 รังสิต
เข้าเส้นชัย ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ